การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล บุคคลเมื่อยังยึดมั่นอยู่ เพลิดเพลินอยู่ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ต้องถูกมารมัดไว้ ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวล เมื่อไม่ยึดมั่น ไม่เพลิดเพลิน จึงพ้นจากบ่วงมาร จึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง บัดนี้เจ้าจงพิจารณาให้เห็นชาติภพทั้งหลายเหล่านั้น ตามความเป็นจริงเถิดว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ เราต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป เราต้องได้รับผลกรรมนั้น